ปลาทุกตัวในบึงเนี่ยลุงรู้จักหมดเลย ไม่ว่าจะปลาเสือตอ ปลา ลุงรู้จักหมดทุกตัวเลยปลาในบึงเนี่ย แต่ว่าวันเนี้ย ลุงจับปลามาได้แค่3ตัว แล้วทุกทีเนี่ยลุงจะต้องแบ่ง ไอ้ภูซะหน่อย แต่ว่าวันนี้จับได้น้อยจะไม่แบ่งจะต้องค่อยๆย่องนี่ ผ่านบ้านมันไป
เฮ้ยใครเดินผ่านบ้านไปวะ เอ้าไอ้ซอ
ใครชื่อซอ
มึงอะไรซอมึงมานี่ก่อน มึงมาบ้านกูก่อน
กูไม่ปามึงนะ
เออ ปลามึงกูไม่สนหรอกวันเนี้ยกูเครียดกูกินไม่ลง เออกูมีเรื่องจะปรึกษามึงว่ะ ที่นากูตอนเนี้ยก็มีน้อยแถมยังติดหนี้ไอเสียนั่นอีก จะทำไงดีวะ
ตอนกูออกไปหาปลาเจอ ทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของบึงอ่ะมีคนทำนาในพื้นที่บึงเยอะไปหมดเลยเองก็ลองลงไปทำดูสิ
เออแล้วทำนาแบบนั้นอ่ะมันไม่ผิดเหรอวะ
ก็ผิดแหละแต่ว่า คนตำรวจคงไม่ไปจับหรอกเพราะบึงมันกว้างเป็นแสนๆกว่าไร่
งั้นเองคิดว่าถ้าข้าลงไปทำดูบ้างข้าจะโดนจับบ้างไหมวะ
ก็ไม่รู้สิขึ้นอยู่กับดวงแต่ถ้าโดนจับก็แค่ติดคุกไป แต่ถ้าเกิดไม่โดนจับก็คงน่าจะมีเงินไปใช้หนี้ละมั้ง
เออดีดีงั้นเดี๋ยวข้าขอคิดดูก่อน
งั้นไปขายปลาละ
เออ ไอซอก็บอกว่า ฝั่งนู้นของบึงอ่ะ มันสามารถทำนาได้ แล้วมันก็ไม่ผิดด้วย หรือข้าว่าข้าจะลองลงไปทำด้วยอีกคน คงไม่โดนจับหรอกมั้ง
มันชัดแต่ว่า
เอ้าอีน้อย
เอาว่าไง
มันโฟกัสไหมอะ
เอ้านี่จะไปไหนน่ะ
อ๋อไปซื้อเครื่องสูบใหม่น่ะ
เอ้าแล้วเครื่องสูบมันเก่ามันเป็นไรล่ะ
กูมองไม่เห็น
โอ้ยพังหมดแล้ว
ไอ้ว่ามองไม่ออก
เนี่ยจะไปซื้อที่ร้านเสี่ยเป๊ะเหมือนเดิมเนี่ย
เอ้าไอเสียหน้าเลือดนั่นน่ะเหรอ แล้วข้าไปซื้อมันอีกเหรอ
แล้วแม่ติดตั้งแมงงอก
โอ้ยก็ใช่นะสิ ร้านเสี่ยเนี่ยนะ สั่งนะก็ส่งถึงที่เลยดีดี
เออ ว่าแต่ว่า ไอ้ที่เองสูบน้ำน่ะ เข้ามาเลี้ยงปลาในบ่อมันไม่ผิดเหรอวะ
โอ้ยไม่ผิดหรอก เองนี่ก็ถามแปลกนะ ทำนามาตั้งนาน ก็บึงเนี่ยนะเป็นของทุกคน แล้วน้ำอ่ะมาจากฟ้านู่น ลงมาเนี่ย ทุกคนก็ใช้ได้หมดนั่นแหละ บางคนเนี่ยนะ ยังขุดเป็นคลองเข้าไปในบ่อปลาตัวเองเป็นกิโลกิโลเลยนะ
เออเหรอ
เออ
งั้นถ้าข้าสูบมั่งข้าก็ไม่ผิดสิวะ
เออ ไม่ผิดหรอกข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวปลามันรอไปแล้วไปแล้ว
เออได้ เออ อีน้อยก็บอกว่า สูบน้ำจากบึงเข้ามาทำนาก็ได้ มันไม่ผิด เพราะว่าน้ำในบึงมันเป็นของทุกคน งั้นแสดงว่าถ้าข้าสูบเข้ามาข้าก็สูบได้ ไม่ผิดสิวะ
เฮ้ยไอ้ภูนี่เองมาทำนาตรงนี้กับเขาได้วยเหรอวะ
เออสิข้าทำไม่กี่ไร่หรอกแค่6 ไร่ 7 ไร่เองอะ
อ๋อ เออ ของข้า20 ไร่ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันแห้งไปบ้างแล้วอ่ะ คงไม่มี ถ้าเกี่ยวไม่ได้คงไม่มีเงินพอไปใช้หนี้อ่ะ
เออ แล้วที่ข้าวแห้งตายทำไมเองไม่สูบน้ำเข้ามาล่ะ มันไม่ผิดนะ
ก็ข้าไม่รู้นี่ เออนี่ เมื่อวานอ่ะ ข้าวไปจำนำมา ได้ตั้งเกวียนละ 15,000เลยนะ
เฮ้ย15,000เลยเหรอ
ใช่นะสิ ข้าว่านะ ถ้าเกิดว่าข้าเกิดเกี่ยวข้าวได้ครั้งหน้า ข้าจะเอาไปจำนำเพิ่มอีก จะได้มีเงินใช้หนี้น่ะ
เออดี งั้นเดี๋ยวของเราก็ต้องรีบทำบ้างแล้ว
เอองั้นข้าไปก่อนนะ จะไปเกี่ยวข้าวต่อ
สวัสดีจ้ะลุง ฉันมาจากกรมประมงอ่ะจะมาตรวจสารเคมีที่อยู่ในน้ำในบึงนะจ๊ะ
เออ ไอ้กรมประมงเนี่ย ก็ตรวจแต่น้ำกับปลาใช่ไหมเขาไม่ได้ตรวจเรื่องปุ๋ยในนาข้าวใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อุ้ยรอดแล้ว
เออนี่แต่ตอนที่ฉันเดินผ่านมานะฉันเห็นปลาลอยตายเต็มไปหมดเลยล่ะฉันว่าต้องเป็นเพราะสารเคมีที่ใช้ในนาข้าวแน่ๆเลย
เออ เออ เออปลามันตายตามธรรมชาติน่ะ หมดอายุขัยมันไม่เกี่ยวกับปุ๋ยหรือยาอะไรหรอกมั้งมันไม่เกี่ยวหรอก
แต่ว่านะ นาของลุงอ่ะได้ใช้สารเคมีหรือเปล่าล่ะฉันเห็นข้าวมันเขียวเขียวแล้วก็ไม่มีแมลงเลยนะ
เออเออเออไม่ได้ใช้หรอกเนี่ยที่เห็นมันเขียวๆไม่มีแมลงแบบเนี้ยนะเออนาข้างๆอ่ะก็ฉีดยามาแล้วฉีดตอนลมพัดมาพอดียามันเลยมาตกที่นาของลุงลุงเลยได้ผลประโยชน์ไปด้วย
แต่ฉันอยากจะเตือนลุงไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดใช้สารเคมีอ่ะปลาที่อยู่ในบึงจะกินไม่ได้นะ
เอ้าทำไมล่ะ
ก็เพราะว่าปลามันก็มีสารพิษกินเข้าไปอาจจะทำให้ตายก็ได้
เอ้าเลอะได้ขอบใจมาก
งั้นถ้าลุงไม่ได้ใช้สารเคมีฉันคงไม่ต้องตรวจน้ำแถวนี้หรอกงั้นฉันไปก่อนนะลุง สวัสดีจ้ะ
ลุงชื่อซอ ลุงชอบหาปลา วันนี้ลุงมีวิธีการจับปลาแบบใหม่ทำให้ปลาได้เยอะกว่าเดิม แบบเก่าที่ใช้เบ็ดตกปลานั่นน่ะไม่ใช้แล้ว วิธีใหม่ก็ใช้เหยื่อ ล่อปลาให้ปลามารวมกัน เสร็จแล้วใช้เครื่องมือวิเศษจุ่มลงไป ปลาก็ สลบขึ้นมาหมดเลย แล้วก็ได้มาเยอะมากเลย ก็กะจะมาแบ่ง ไอ้ภูซะหน่อย
เอ้าไอ้โต มานี่ก่อนมานี่ก่อนมาบ้านกูก่อน
อ้าววันนี้จะเอาปลาไหมอ่ะเอามาแบ่งให้อ่ะ
เออปลาของเองน่าสนดีว่ะเอ้ยไม่เอาดีกว่าเออคือว่าข้าไม่เอาปลาของเองดีกว่า
อ้าวทำไมอ่ะทุกครั้งเห็นเอาไม่ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้อ่ะ ข้าเห็นเขาพูดกันว่าปลาในบึงที่เองจับมา มันมีสารเคมีปนเปื้อนข้าไม่อยากเอาหรอก
มันจะมีได้ไงบึงออกตั้งใหญ่ สารเคมีลงไปก็น่าจะหายหมดแหละแล้วปลามันก็น่าจะฉลาดอ่ะมันเป็นปลาธรรมชาติมันไม่กินสารเคมีหรอก
เฮ้ยข้าไม่เชื่อหรอกนะ
โอ้ถ้าไม่เชื่องั้นข้าไปขายก่อนละ
ได้ เฮ้ยไอ้โซ่โซ่
อ่ะมีอะไร
เดี๋ยว ข้ามีเรื่องจะถามเองหน่อย
มีอะไร
ไอ้ ปลาที่เองเอาไปขายน่ะ เองไม่กลัวลูกค้าเขาซื้อไปแล้วมีสารเคมีปนเปื้อนเหรอวะ
มันก็ เขาซื้อไปก็ไม่ได้กินเยอะหรอกกินนิดๆหน่อยๆอ่ะไม่เป็นไรหรอก
โอ้ย ลูกกินนิดหน่อยของเองอ่ะถ้ากินหลายๆครั้งมันก็สะสมอยู่วะ
ก็อันนั้นเขาอยากกินเยอะเองอ่ะงั้นข้าไปขายก่อนละ
เอองั้นก็ตามใจเอง
อ้าวสวัสดีจ้ะป้า
อ่ะสวัสดีจ้า
นี่ทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
ป้าให้อาหารปลาอยู่นะจ๊ะ
คือป้าฉันน่ะเป็นนักศึกษามาจากกรุงเทพจะมาศึกษาเรื่องบึงนี้นะจ๊ะ
อ๋อ
ตอนนี้ป้าให้อาหารปลาอยู่ใช่ไหมจ๊ะให้บ่อยไหมจ๊ะเนี่ยวันหนึ่ง
จ้ะ ก็สามครั้งนะวันละสามครั้งเนี่ย ป้าก็ให้ครบเลยนะปลาป้าเนี่ยนะเลี้ยงดี ถึงแม้ว่ามันจะไม่หิวนะป้าก็ให้มันจ้ะ
เหรอจ๊ะ
ใช
ตอนเนี้ยป้าฉันอยากรู้มานานแล้วว่าปลาในบึงกับปลาในบ่อที่ป้าเลี้ยงอยู่เนี่ยปลาจากที่ไหนเนี่ยมันสะอาดกว่ากันเหรอจ๊ะ
่ ก็ต้องปลาในบ่อสิจ๊ะเห็นปลาในบึงไหมตัวเล็กนิดเดียวเนี่ยเพราะว่าดึงอะนะเดี๋ยวนี้ไม่อุดมสมบูรณ์แล้ว แล้วอีกอย่างนะ สารเคมีจากพวกที่ทำนาก็ลงไปในน้ำหมดทีเนี้ยปลาก็เป็นพิษใช่ไหม พอคนไปกินเนี่ยสะสมเข้าเรื่อยๆก็จะเป็นโรคได้นะเนี่ยหนูจะเอาปลาของป้าไหมล่ะ สะอาดนะเอาไหมเอาไหมป้าแจกเอาไหม
ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าฉันน่ะไม่ชอบกินปลางั้นฉันไปล่ะ
โอ้ไม่ชอบกินปลาเหรอ
ใช่
ป้าแนะนำสักสองตัวกำลังดีกับหนูเลย
จริงเหรอไม่เป็นไรป้าไปแล้วนะ
เออ
อ้าวสวัสดีจ้ะลุงฉันน่ะมาจากกรุงเทพจะมาศึกษาเรื่องบึงนี้ฉันน่ะเห็นลุงจับปลาอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้ว
เออเนี่ยปลาเมื่อกี้ฉันน่ะไปเจอป้าคนหนึ่งมาเขาบอกว่าปลาในบึงที่ลุงกำลังจับอยู่อ่ะมันสกปรกมีแต่สารเคมีแล้วลุงอ่ะว่ายังไง
ก็ลุงคิดว่าปลาในบึงอ่ะสารเคมีลงไปบึงมันตั้งกว้างเป็นแสนแสนกว่าไร่ สารเคมีลงไปมันก็หายหมดแหละแล้วปลาในบึงมันเป็นปลาธรรมชาติมันเลือกกินแต่น้ำแหละมันไม่กินสารเคมีหรอกแต่แล้วมันก็ได้ว่ายน้ำออกกำลังกายทุกวันมันก็แข็งแรงแต่ว่าปลาในบึงอ่ะ น้ำก็เปลี่ยนปีละครั้ง เอาอาหารไปบางทีมันก็กินไม่หมดน้ำมันก็เน่ามันแล้วมันก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วย แล้วหนูว่าจะเอาปลาของลุงไหม
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะโอ้โหปลาลุงนี่ได้มาเยอะจังเลยนะนี่ลุงใช้อะไรจับเนี่ย
ก็ใช้เครื่องมือวิเศษอ่ะจุ่มลงไปในน้ำปลามันก็สลบเหมือดหมดเลย
อ๋อจ๊ะ เอองั้นนี่ลุงจะไปขายปลาแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วจะเอาปลาไหมอ่ะปลาฟรีอ่ะหนึ่งตัวเอาไหม
อ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้ะลุงไงลุงก็ขอให้ขายดิบขายดีนะจ๊ะฉันไปล่ะ
สวัสดีจ้าป้าสวัสดีจ้าลุง นี่ทำอาชีพอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ
อ๋อทำนาน่ะ
อ๋อแต่นี่มันในบึงนะจ๊ะทำไมทำนาในบึงกันล่ะไม่กลัวเขาโดนจับเหรอจ๊ะ
อ๋อทำได้ อย่างฝั่งนู้นน่ะเขาก็ทำกันหลายครอบครัว ถึงถ้าโดนจับยังไงก็บึงมันกว้างนะพื้นที่มันเยอะก็ไม่จับ แมลงมันก็ลุมตอมกินบ้านข้าหมดสินี่ข้าบอกตามตรงเลยนะ
แล้วอย่างเงี้ยฉีดกันไปเนี่ย พวกสารเคมีก็จะตกค้างในข้าวใช่ไหมจ๊ะข้าวเนี้ยพอไปขายอ่ะพวกคนที่เขามากินอย่างเงี้ยเขาก็ต้องได้รับสารเคมีไปจ้ะสิจ๊ะ
ก็มีบ้างแหละแต่มันคงไม่เยอะหรอกจ้ะ
อ๋อแล้วป้ากินข้าวจากไหนเหรอจ๊ะ
ป้าบอกตามตรงเลยนะป้าเองก็ไม่กล้ากินข้าวของป้าน่ะป้าก็ไปซื้อเอาที่เขาบอกว่าปลอดสารพิษน่ะ
อ้าวแล้วป้าก็เชื่อเนี่ยนะ
ป้าก็เชื่อเขานะ
เหรอจ๊ะเออแล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างจ๊ะขายกันดีหรือเปล่า
ก็ช่วงนี้ไม่ใช่หน้ามันน่ะฝนก็ไม่ค่อยตกมันก็เกี่ยวข้าวไม่ค่อยได้น่ะ แต่ว่ายังดีที่มีโครงการรับจำนำข้าวน่ะก็พอช่วยได้บ้าง
อ๋อเหรอจ๊ะงั้นฉันไปละ
จ้ะ
อ้าวสวัสดีจ้ะนะ
มีอะไรเหรอจ๊ะหนู
คือฉันน่ะไปคุยกับชาวบ้านมาหลายคนแล้วแล้วเขาก็บอกว่าซื้อยาซื้อปุ๋ยมาจากเฮียคราวเนี้ยฉันก็อยากรู้ว่าพอพวกชาวบ้านเนี่ยซื้อยาจากนาแล้วเสร็จแล้วเขาก็ไปฉีดนาแล้วนามันอยู่ข้างๆบึงคราวเนี้ยพวกสารเคมีก็จะไหลลงไปในบึงถูกไหมจ๊ะคราวเนี้ยปลาน้ำหรือว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในบึงเนี่ยมันก็ต้องได้รับสารพิษอะไรอย่างงี้ไปละสิแล้วอย่างเงี้ยใครเป็นคนรับผิดชอบล่ะจ๊ะ
ก็เขาก็คงจะมีเจ้าหน้าที่มาดูแลนะหนู อย่างพวกกรมประมงกรมประปาอะไรก็ว่าไปนะหนูนะ
อ๋อจ๊ะ โอเค แล้วเฮียขายอะไรบ้างจ๊ะเนี่ย
โอ้ยของเฮียน่ะดีนะ มีทั้งปุ๋ยเคมีปุ๋ยชีวะอุปกรณ์ต่างๆ โอ้ยเฮียเดลิเวอรี่ถึงที่เลยนะหนู
เหรอจ๊ะ
เออ
อ๋อ งั้นฉันไปละจ้ะ สวัสดีจ้ะเจ๊
สวัสดีจ้ะ
ฉันน่ะเป็นนักศึกษามาจากกรุงเทพจะมาศึกษาเรื่องบึงนี้น่ะ
ฉันน่ะได้ยินมาว่าเจ๊เป็นคนจากกรมประมงฉันก็เลยอยากจะมาถามเจ๊ว่าช่วงเนี้ยเขาอะน้ำเป็นยังไงบ้างจ๊ะน้ำในบึงอะ
ตอนเนี้ยนะบึงอ่ะน้ำแห้งที่สุดในรอบ 20 ปีเลยล่ะ แล้วนอกจากนี้นะชาวบ้านชาวนาก็ยังใช้สารเคมีทำนาทำให้น้ำในบึงอ่ะมีแต่สารเคมีปลาตายเต็มไปหมดเลยล่ะ
แล้วพวกคนในกรมอย่างเจ๊อะทำอะไรกันอยู่ล่ะจ๊ะ
ตอนนี้ทางเราก็กำลังเร่งดำเนินการอยู่อะนะ แต่ฉันว่าน่าจะอีกสักเดือนหนึ่งน่าจะเสร็จแล้วล่ะ
เหรอจ๊ะ อย่างเงี้ย บึงก็ต้องสกปรกอย่างเงี้ยสิจ๊ะ
ก็ต้องรออ่ะจ้ะ
อ๋อจ้าโอเคแล้วเนี่ย ฉันไปเดินถามมาใช่ไหมจ๊ะจริงๆแล้วอ่ะคนที่ได้รับผลประโยชน์จากบึงเนี้ยก็คือชาวบ้าน ที่เขาทำนาทำอะไรกันอยู่ในบึงเนี่ยก็ได้น้ำได้ปลาได้ที่ดินจากบึงแต่ก็ไม่เห็นจะเห็นใครเนี่ยที่จะดูแลบึงอย่างจริงๆจังๆเลยนี่จ๊ะ
เออทางเราก็กำลังพยายามดูแลอย่างเต็มที่อะนะ แต่ว่าก็คงจะต้องรออีกหน่อยอะจะถึงจะเสร็จ
แต่ฉันว่านะชาวบ้านที่เขามาใช้บึงก็ควรที่จะดูแลด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ก็ใช่แต่ฉันว่าทุกคนน่าจะต้องให้ความร่วมมือเพื่อดูแลบึงนะจ๊ะ
ใช่นะสิแล้วตกลงเนี่ยบึงเป็นของใครกันแน่ล่ะจ๊ะเนี่ย
ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้บึงเป็นของใครกันแน่
แล้วบึงเป็นของใคร
แล้วบึงเป็นของใครอ่ะ
แล้วบึงเป็นของใคร
แล้วบึ้งเป็นของใคร
แล้วบึงของใคร
แล้วบึงเป็นของใคร
อาจจะยังมืดมิด คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา วันหนึ่ง แม้ว่าท้องฟ้าครั้งนี้ไม่มีหมู่ดาว ปลายประกายความฝันของเราบนฟ้า เป็นแสงดาว ได้ยินรักมันวันที่ใจอ่อนแอ ทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ว่าหัวใจมันยังคงทรมาน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม
เออเตี่ย นี่ผมเอาเงินมาคืนเตี่ยได้แล้วนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่ครับ100,000
เย้เห็นไหมทวงได้แล้ว
เออเตี่ยผมมีเรื่องรบกวนเตี่ยหน่อยอ่ะ
มันมีอะไรเหรอ
เออแสนผมขอยืมเงินเตี่ยอีก100,000จะเอาไปใช้ลงทุนต่อน่ะ ขอบคุณมากครับ